รองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการสำรวจเส้นทางแม่น้ำสายหลักของจังหวัดจันทบุรีเพื่อเตรียมรับมือกับปัญหาอุทกภัยและก็เน้นย้ำนะคะเรื่องการดูแลสิ่งแวดล้อมริมสองฝั่งแม่น้ำจันทบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะและขณะนี้นะคะดิฉันได้ลงเรือของกรมประมงจังหวัดจันทบุรีนะคะเพื่อที่จะสำรวจเส้นทางน้ำของจังหวัดจันทบุรีโดยในวันนี้นะคะเราได้เริ่มต้นตั้งแต่ตรงอู่ต่อเรือพระเจ้าตากสินนะคะหมู่บ้านเสม็ดงามนะคะแล้วก็จะไปจบตรงเส้นทางของแม่น้ำจันทบุรีนะคะซึ่งตลอดสองฝั่งเส้นทางน้ำนะคะตั้งแต่ออกจากอู่ต่อเรือนะคะยังคงเห็นสภาพความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้วก็ มีป่ากงกลางให้ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นะคะแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตัวเมืองจันทบุรีกันค่ะว่าเส้นทางบริเวณตรงนั้นนะคะจะมีขยะมูลฝอยนะคะแล้วก็สิ่งปฏิกูลต่างๆที่ทำให้ขัดขวางการระบายน้ำนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่า เส้นทางน้ำจังหวัดจันทบุรีจะเป็นยังไงค่ะ
การลงพื้นที่สำรวจเส้นทางระบายน้ำในเส้นทางแม่น้ำสายหลักของจังหวัดจันทบุรีที่จะเป็นประตูส่งน้ำออกสู่ทะเลโดยนายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยประมงจังหวัดจันทบุรีในอำเภอเมืองจันทบุรีและหัวหน้าส่วนราชการได้ลงเรือของกรมประมงเพื่อสำรวจเส้นทางแม่น้ำสายหลักของจังหวัดจันทบุรีโดยมีจุดเริ่มต้นที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชบ้านเสม็ดงามและไปสิ้นสุดที่แม่น้ำจันทบุรีบริเวณวัดจันทนารามระยะทางกว่า 30 กิโลเมตรซึ่งแม่น้ำจันทบุรีเป็นแม่น้ำสายหลักที่ชาวบ้านประชาชนใช้สัญจรไปมาเมื่อครั้งที่ยังไม่มีถนนตัดผ่านหมู่บ้านดังเช่นปัจจุบันแต่ชาวบ้านก็ยังคงมีความสัมพันธ์กับแม่น้ำจันทบุรีอยู่ไม่น้อยเหมือนครั้งอดีตที่ผ่านมายังคงเลี้ยงชีพได้ด้วยแม่น้ำสายนี้ซึ่งการลงสำรวจเส้นทางน้ำของจังหวัดจันทบุรีโดยนายเกรียงเดชเข็มทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันการเกิดอุทกภัยเนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นที่ราบชายฝั่งทะเลที่เกิดการทับถมของตะกอนทรายทำให้ตื้นเขินได้ง่ายจึงต้องสำรวจพื้นที่บริเวณนี้อย่างต่อเนื่องอีกทั้งการสำรวจในครั้งนี้ได้ดูในเรื่องความสะอาดของตลอดทั้งสองฝั่งซึ่งบริเวณทั้งสองฝั่งยังคงมีความอุดมสมบูรณ์และชาวบ้านยังคงใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมและมีการร่วมกันรณรงค์ดูแลพื้นที่บริเวณริมแม่น้ำโดยเฉพาะบริเวณแม่น้ำจันทบุรีที่เป็นชุมชนริมน้ำเป็นพื้นที่ชุมชนที่มีประชาชนอยู่อย่างหนาแน่นเจ้าหน้าที่จึงต้องร่วมกันดูแลซึ่งจังหวัดจันทบุรีได้เน้นย้ำในเรื่องการกำจัดขยะไม่ให้ทิ้งขยะลงในแม่น้ำดูแลเรื่องความสะอาดของแม่น้ำลำคลองเป็นพิเศษ
วันนี้เรามาสำรวจ2เรื่องเรื่องน้ำท่วมดูการระบายน้ำนะครับซึ่งเราได้ให้เขาลอกทรายเยอะเหมือนกันเพื่อการป้องกันน้ำท่วมใน2เดือนข้างหน้าเนี่ยนะฮะกับอีกเรื่องความสะอาดเราเน้นมากอยากจะให้แม่น้ำจันทร์เนี่ย สดสวยนะสะอาดก็ปรากฏว่ามาเที่ยวนี้ดีกว่าเมื่อปีที่แล้วปีที่แล้วนี่ขยะมากเหลือเกินพี่น้องประชาชนทิ้งกันมาก นะครับแต่ว่าอาจไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นเพราะน้ำขึ้นมากก็ได้เพราะคราวที่แล้วลงน้ำน้อยกว่านี้แต่ว่าสภาพปีนี้นายก เทศบาลเนี่ยทั้งสองแห่งเนี่ยทั้งเทศบาลเมืองจันทนิมิตรกับทางเกาะขวางทางอะไรต่างๆเขาดูดีขึ้นผมก็เลยก็ดีใจด้วยว่าเริ่มทิ้งขยะกันน้อยลงแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยเริ่มมีสำนึกขึ้น ก็ช่วยฝากด้วยนะครับว่าแม่น้ำนี่คือสำคัญเลยเป็นต้นกำเนิด ของอาหารของอะไรต่างๆถ้าเราทิ้งหรือปล่อยน้ำเสียลงมามากๆเนี่ยมันก็จะทำให้แม่น้ำสกปรกแล้วก็เป็นภาพที่ไม่ดีนะครับเพราะนั้นก็ในวันนี้ถือว่าพอใจว่าหลังจากเรารณรงค์ไปให้ทางนายอำเภอเมืองกับทางนายกท้องถิ่นต่างๆของที่เขตริมน้ำเนี่ยว่าอย่าทิ้งลงมาที่อยู่ริมน้ำทั้งหลายเนี่ยทั้งมะขามทั้งอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่าดีขึ้นนะครับอย่างเงี้ยอาจจะยังมีบ้างนะครับบางคนเนี่ย เราไม่อยากให้ทิ้งลงมาทิ้งไว้แยกบนบกดีกว่านะครับทิ้งบก ตอนนี้ถือว่าน้อยมากนะครับคราวที่เราเยอะมากเยอะแบบดูแล้วน่าอายเลยไม่ไหวนะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของการป้องกันดูแลเรื่องน้ำท่วมนี่ ดำเนินการ
ท่านผู้ว่าท่านให้ลอกหมดแล้วลอกคลองระบายน้ำเรา คือแม่น้ำเส้นนี้คือแม่น้ำที่ผ่านเมือง เราก็พยายามลอกให้ระบายให้เร็วที่สุด นะครับทุกท้องถิ่นก็พยายามลอกแยกซ้ายแยกขวานะคลองบายพาสถ้าท่วมจริงๆเราก็ผ่านได้คือสมมติฐานที่ท่วมคือน้ำไหล800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อไหร่ปี42เนี่ยปี49เนี่ย800ลูกบาศก์เมตรเนี่ยท่วม ตอนนี้เราก็มีโครงการบายพาสให้ย้ายไป300ให้เข้า500จากสมมติฐานที่เคยท่วมสูงสุด แต่เวลานี้คลองยังไม่เสร็จแต่ปี56แต่อย่างไรก็ตามถ้าปีหน้าน้ำจะท่วมเนี่ยเราจะไปทะลุคลองเหมือนกันเพราะการทำคลองบายพาสเนี่ยเขาทำจากท้ายมาแล้วก็ค่อยทะลุหัวทีหลังแต่ถ้าน้ำท่วมเนี่ยก็ทะลุได้ มันปีนี้ก็ถือว่าลอกขยะเนี่ยจะน้อยลงแล้วการอุดตันการไหลลงก็จะระบายน้ำเร็วขึ้น